สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง ครัวลำเพลินแม่สุภาพค่ะมื้อนี้เราอยู่ครัวอยู่ร้านอาหารตามสั่งที่เพิ่นไปกับวงอยู่ตลอดนะคะ
เอาคิว
เรามาเห็นยูทูบเบอร์ยืนหลายๆก็เลยตั้งกล้องเบิ่งว่าผู้ใดว่าซั่นว่า ผู้ใดเบิ่งเอานี่พี่น้องผู้ใดล่ะห้วยใส่ล่ะ
ย่ามไหนก็ได้ตัว
นี่ๆๆๆน้องฮักแพง
ใช่ไม่ค่อยได้กินเบียร์นะจะไปกินข้าว
ป๊าดมากินข้าวยูทูบเบอร์ก็ตามหลายปานนี้ติกินข้าวนี่
โอ้คนดังเลยเนี่ย
คนดังติเนี่ยพุ่นน่ะ
รักนะ
คนดังเลยเนี่ย
พุ่นน่ะเบิ่งกล้องโอ้
ดัง
รักดังไฟหรือดัง
พี่น้อง
ดังกับแมบ
แม่รักนะ
ดังแม่
ดังดังไฟหรือดังแมบพะนะ
ฮะ
รักนะ รักเลยลูกรักเลยพ่อคาล้างบอรักเลย
รักเลยหนูก็รักเหมือนกัน
รักนะจุ๊บจุ๊บ
โอ้ มันเลยคาล้างมันตัวนั้น
ฟังเพิ่นว่าหยังก็เพิ่นปิดคลิปบ่รักนะจุ๊บจุ๊บเพิ่นว่าบ่
เออตอนปิดคลิปบ่
เอ้ย
ผู้ใดปิดคลิปรักนะจุ๊บ
กินปิ้งไก่เพื่ออีพ่อบ่ล่ะปิ้งไก่อยู่ไสอยู่บุรีรัมย์บ่เห็นเด้
แซ่บ
ปิ้งไก่
ๆแม่แม่แม่บ่กินบ่
กินอยู่จ้าสั่งอยู่มีขาวได้ละบ่ค่ะ
มีคนหิว
บ่
โอ้ยสร้างว่าแท้บัด
ใส่ปุ๊บแล้วถอดออกมารู้สึกแบบฟันเลี้ยงสวย
นี่ละก็ขอยสิอยากนั่งนั่งหาหมูอยู่เต้นให้หมูซื้อไปให้กินยังได้กินที่หลังหมู
ถอดแขวถอดแขว ถอดแขวก่อนกินข้าว แขวปลอม
วันนี้อาหาร
โอ้บ่แม่นรีเทนเนอร์เด้อพี่น้องบ่แม่นแขวปลอมเด้อเว้าเ
หนูบ่ทันเฒ่าค่ะ
เที่ยงหรืออาหารอะไรเนี่ย
พื่อความบันเทิงเด้
อาหารเช้า โอ้ อาหารเที่ยง
หาบ่หลายกินปิ้งไก่อยู่เนาะ
ติดตามอีหลีตอนนี้
เว้ย FC ตัวจริงเลยเนี่ยเนาะ
เออโอ้สาวกตัวจริงนะเนี่ย
สาวกตัวจริงเลยเนี่ย
ถ้ากันไปนอนใส่
เออ
อยู่ไสนี่ล่ะค่ะ
ตาเนี้ยเนี่ย
อันหมู่แม่ติ๋มเพิ่นจองห้องให้
ตัวเข้าไปพบสุขผู้เดียว ล้าให้เองพร้อม
เอ้ยไล่เองบ่
มืออาชีพมืออาชีพแล้วเก่งแล้ว
แมนจบคลิปให้เองพร้อม
เอ้า
พี่ดิวหนูสิบอกให้ฟัง
อืม
ถ่ายคลิปมาค่ะ มันมีคนจับให้หนูหนูบ่อยากถ่ายข้างหน้าข้างหลังเนาะ
อืม
หนูหันมาถ่ายเจ้าของจังซี่ล่ะ
โอ
เออ
หันมาถ่ายเองเด้
้
เห็นแต่หูดังติ
สวัสดีค่ะ
ตัดต่อ
บัดเนี่ย
จังซี่เด้
ก็ตัดต่อเอา
เห็นหนาบ่ล่ะ
เห็นค่ะเห็นแต่ผู้ดัง
โอ้
เออ
ไม่ปกติเราถือเองเราก็เดิน
เอ็นดูความ
ถ่ายตัวเองก็ได้
เออ
ไปใช้กล้องหน้าแล้วก็ถ่ายหน้าตัวเองแล้วก็พูดนะลูก
เอ็นดูความทายเจ้าของกล้องหลังเนาะความพยายาม
ไม่ต้องถ่ายคนภายนอกคือเราถ่ายตัวเองไง
เขา
บอกว่าสิ่งกันยากไปนี่ก็จังซี่ล่ะจังซี่ก็เว้าไปบ่เออ
ย้านมันบ่ชัดเด้ใส่กล้องหน้าย้านบ่ชัดถ่ายกล้องหลัง
แบบป้อมแปมเออแบบป้อมแปมนั่นเอง
เอาจั่งใดสิกินแซ่บบัดเนี่ยมากล้องหลายแท้บัดเนี่ยเอา
อู้ระดับหนูอยู่แล้ว
เอาโชว์เบิ่งลางห่าคนในคลิปเพิ่นอยากแซ่บนำ เออเฮ็ดเสียงพร้อมใส่เอฟเฟกต์ใส่เอฟเฟกต์
แต่อันมีคนบอกว่าหนูกินเป็นตาบ่แซ่บจักเที่ย
กินตั้งแต่บ่แซ่บบัดติ
ก็ซอสซี่แห้งๆที่เราก็สิได้ว่า
โอ้จะเป็นใส่ข้ามใหญ่โพดดอก
เพิ่นย้านบ่แซ่บเด้เพิ่นอยากกินให้แซ่บเนาะ
เฮ็ดหน้าแบบแซ่บบ้างลูก เฮ็ดหน้าแบบแซ่บเฮ็ดบ่เป็น
เดี๋ยวมันจะสำลัก
โอ้ย
สำลัก
<laughs> บอกเฮ็ดหน้าแบบแซ่บ
อย่าไปบีบบีบไปบีบมาสำลักออกหูดังนี่คอนเทนต์เลยเด้
ฮะ โอ้ยคอนเทนต์แล้วเอา
เขาก็จับกบอีกเด้อเนี่ย
ลูกเอาเส้นออกดังให้พ่อเบิ่งแหน่
ไว้อย่าว่าพ่อ เจ้าก็ได้
แนวนี้
ป๋าโก้เดชสายคอนเทนต์เด้พี่น้อง
แนวนี้พ่อเฮ็ดนำบ่เป็นเลยสิว่าเด้อติ
อย่าหาพาน้องเฮ็ด
โอ้อันไหนมันเป็นแต่ยางน้ำกลนแท้
ให้ฟรีเหรอ
ไปตอนไหนแต่ข่อยแบ่งนะข่อยแบ่งเอาจากสองกระป๋องนะ
ของผู้ใด
กินแล้วค่ะ
ของผู้ใดลูก
แม่เพื่อนซื้อมาให้เอาไปแจกเล็กหน่อยครับ
โอ้ข่อยกับเด็กน้อยเด้ข่อยยังเด็ก
ให้หนูด้วยนะ
แม่ใดลูก
หญิงอยู่
แม่ใดลูก
อันนี้โค้กกับ
แม่อะไร
โซดา
โอ้โคกับโซดา
แม่อะไร
โค แม่จำซื้อแม่บ่ได้อีกแล้วเอาไปนักนักนัก
เออ สต็อกสต็อกเด้อพ่อกระป๋องหนึ่ง
ป๊าด
ใส่ชิ้นพิเศษ
<laughs> นี่ไปจีบเพิ่นคักหลายสูเพิ่นก็สิอั่นเก่งอยู่ได้กินข้าวก็ได้
โอ้ยระดับนางงามบ่มีเก่ง
แม่นบ่ โอ้ยดาราหน้ากล้องข่อยได้นี่
เบิ่ง เบิ่งแต่ทำท่า อันล้มคุบกบก็ยังทำท่าอยู่
พอ หนูถอยมานั่งที่หนูไปจีบ
คันทำท่าหนูสิบ่เฮ็ดเด้ เจ็บเด้อค่ะ
โอ้ยผู้ใดสิยอมให้เจ้าของเจ็บตัว
เจ็บเด้ เออ
กูสู้เอาบักพริกไปไป บักกะปิเลย จากกูสู้จังเลยจะสิเปลี่ยนให้เรากันเบิดอยู่เดี๋ยวนี้
ก็สิมักนอมีเหลืองนี่นะ
อ่ะซูดเข้าไป
โอ้ยอย่าสูนมันสิออกหูดัง
เออโอ้ยแสบ
โอ้ย
เอา
ไม่ให้กิน
ลูกแม่ ยูทูบเบอร์ลูกแม่
เขาไม่ให้กินนะ
ยูทูบเบอร์ลูกแม่เนี่ย
เขาขโมยเก้าอี้
โอ้ยูทูบ
ไล่
นะเนี่ย
เบอร์ยังสิกวนแท้นี่
เออคนที่กินเขายูทูบเบอร์กันนั่งติ
โอ้
เขาไม่ให้กิน
สมพ่อเขาสั่งดอกยูทูบเบอร์แม่นพวกเขาอีหลีเด้
เออมีแต่คนสั่งยูทูบเบอร์ยังวะ
ฮะ
ยืนบังเขาตัวเขาว่ะ
อ้วนแล้ว
พ่อกินแล้ว
เอาอีหยัง
ยังเกาะ
โดเรมอม
แล้วเป็นยังเกาะ
แล้วเป็นหยัง
เอาบอกว่า
พี่เมย์แล้วเป็นยังเกาะ
เคยกินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้
วันนี้ว่างเลยนะว่างว่าง แวบแล้วตอนนี้ได้บ้างตอนกินยิ้มแล้วตอนนี้แวบอยู่
เบิ้งเบิ้งเบิ้งอันเบิ้งกี่ผัวแล้วค่ะ
นั่นนั่นนั่น
กี่ผัวแล้วค่ะ
เมื่อกี้พอแล้วค่ะเดิม
คือสี่มาทั้งนี่ พอนะมึงขี้โผแล้วพอนะโอ้ยขี้โผพอได้
ผู้ใดจอยกูมูในแก่ง
เฮาเพิ่มเฮาก็เพิ่มเนื้อที่ล่ะ
ก๋วยเตี๋ยวร้อน
ไม่มีใครพร้อมหรอกว่าสัโอ้ยอีเมียข่อย
โอ้ยของตีน บรรยากาศพี่น้อง เป็นซุ่มๆดินซุ่มบ่ฮ้อนมื้อนี้เย็นๆฝนลิ้นๆจักหน่อยหนึ่งแต่ว่าตอนนี้เซาแล้วล่ะ ไปจอดรถว่างหันเหยียบติดลมมองจอดก็ลมเด้ นึกว่าแตะดินแก่นถอยเข้าไปห่วย
ลมบ่
นิ่ม เลยได้ถอยเลยได้ออกไปจอดหมองแม่เหยียบสิออกบ่ได้
ตัวฟัง ทางเลยวะทางมุดตรงนั่งเลยบอก
มาปุ้ย
ทางนี้รถอยู่ทางนี้รถเจ้าอ่ะ ไปจอดอยู่ข้างเจ้า
เขาสร้างใหม่นั่นบ่หม้องที่ตมหลายๆนั่นบ่
แม่นจ้ะ เตรียมตัวโย่รถแล้วพอมือเจ้า
บ่หมองพี่ปุ้ยจอดดินมันแข็งเด้
หมองข่อยเขาอะนุ่มเลย
ใส่
ทางตุ้มตัวหนูเขาน่ะโอ้ย
พอไปเร่งแล้วบ่มีหม่องใดแจ้งจักอย่าง มีแต่ห้อยหรอ
ไต่ไฟไปดิมาติ มาหูเด้อ เอาไป มันนี้เขาสิสวดมนต์ได้มื้อนี้ไปหาเปลี่ยนเสื้อใส่เสื้อขาว เดี๋ยวให้เพิ่นกินข้าวก่อนพี่น้องเฮาย่างเบิ่งบรรยากาศ
โอ้ย
ได้บ่ได้บ่หม้องเสียบไฟอะ
แม่สิไต่ไฟใดเด้อ
ไต้ไฟใส่พะนะ
YouTube จ๋า
YouTube ก็บ่รู้คือกันเดฟอันหม้องแจ้งๆแล้วแหมหม้องนี้เขาก็แจ้งแล้วนี่ไต่นำเขาได้บ่นี่เต็นท์นี่คือแจ้งแล้ว
แม่บ่หารเฮ็ดเด้
เอาติเขาบ่ให้เสียบนำกันติ
บ่แม่บ่หารเฮ็ดเพราะว่าเจ้าของเขาไม่อยู่ครับ
อ๋อไม่คือไต่ไฟว่าแต่คนอยู่ นี่หม้องเพิ่นอยู่นี่ไปถามเพิ่นหม้องใดล่ะไม่บ่ทันเข้าเต็นท์จักคนอยู่
Hello, excuse me.
<laughs>
How I can just choose?
เออพู้นน่ะโอ๊ยภาษาอังกฤษเป๊ะเด้พี่น้อง ทีมงานสาวน้อยบ่ธรรมดาเด้
โอ้คนดีรู้ไหม
นั่น
ใครจะบ้า
เออพู้นน่ะ
นี่เจอแล้ว น้องจินพี่ต้นวิมลชัย แต่ว่ามันไกลมากเลยนะ
ขอจุ๊บแหน่ขอเสียบแหน่ว่าติ
ปกติก็เสียมันไปพี่เจ กูพูดอ้อมไปหาไอ้ต่อ ความทางไหนเนาะวันนี้ พี่เจบอกว่าให้ไปอังเป่าเพิ่นว่า
ไปอั่งเปาเอาไป ย่างอ้อมอยู่ผู้กลางเต็นท์ผู้เสียบไฟก็ได้พี่น้องสู้ชีวิตเรา ไปเป็นกำลังใจให้กัน เอานั่นได้หม้องเสียบแล้ว เอาแอดมินสิย่างไปหาเสื้อขาวใส่ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจะประชุมแล้วมื้อนี้ วันนี้มีประชุมเราต้องใส่ยูนิฟอร์มสีขาวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะ วันนี้มีประชุมสวดมนต์ไหว้พระสวดมนต์ได้พี่น้องเรา ไปทางไหนค่ะ โอ้ ไปเด้อเปลี่ยนเสื้อเด้อ เปลี่ยนเสียเปลี่ยนเสียเอามาย่างผ่านครัวพี่น้องเอาได้หยังกินมื้อเนี่ยแม่ครัวคือมืดแท้เนาะมื้อนี้เนาะ
แกงส้ม ปลานิล
แกงส้มปลานิลว่าติเอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนแอดมินสิไปหาเสื้อใส่ประชุมนำเขาก่อน
ใส่แตงโม
ฝากช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ นะคะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ